เอาละค่ะ เรามาเจอกันอีกครั้งหนึ่งในวิชาวิทยาศาสตร์อีกแล้วนะคะ ในวันนี้แม่ครูจะนำเด็กๆไปเรียนรู้เรื่องของการสืบเสาะ การสืบเสาะก็คือนักสืบนั่นเองลูก เราสืบผมอยากรู้ใช่ไหมบ้านเธออยู่ไหนนะ เคยเห็นไหมในหนังเขาสะกดรอยตามไป ไปสืบดูซิว่าบ้านอยู่ตรงไหน ลองไปตามไปดูซิไอ้นกตัวเนี้ยมันคาบหนอนไปให้ลูกมัน ลูกมันอยู่ที่ต้นไม้ต้นไหนนะ เคยไหมคะ นั่นแหละเขาเรียกว่าเป็นนักสืบ การสืบหาข้อเท็จจริง การสืบเพื่อให้มีความรู้ทางวิทยาศาสตร์ลูกเขาเรียกว่าการสืบเสาะ หยิบหนังสือวิทยาศาสตร์ขึ้นมา และเปิดไปที่หน้า 5 ค่ะ หน้าที่ 5 นี้นะคะ แบบนี้หน้าตาเป็นอย่างนี้ ของลูกไม่มีเป็นสีๆนะ อันนี้เป็นของแม่ครู แม่ครูทำเสร็จแล้ว แต่ของลูกยังไม่มี เดี๋ยวเราจะมาทำไปพร้อมกันนะคะ โอเคนะ เอาละดินสอพร้อม ยางลบพร้อม ยางลบพยายามใช้ให้น้อยที่สุดนะคะ คนที่ลบบ่อยๆ คนนั้นไม่เก่ง แปลว่าลูกไม่มีสมาธิ ลบให้น้อยที่สุดเลย หยิบดินสอขึ้นมา เปิดหนังสือไปที่หน้าที่ 5 โอเคนะคะ พร้อมแล้ว หายใจเข้าลึกๆ เรามาดู เขาถามว่าเรื่องที่ 1 การสืบเสาะหาความรู้สออือบอสืบกออารอการสออือบอสืบการสืบสออสอหออาหาคอวออามอความรออูรูรูไม่โทรู้การสืบเสาะหาความรู้ไปสืบหากันไปหาความรู้กันนี่นักวิทยาศาสตร์ต้องไปสืบหาความรู้หาเองนะคะ เอาละทีนี้รู้หรือยังเขาถามว่ารู้หรือยังเด็กๆก่อนจะไปทำการทดลองกัน รู้หรือยังว่าการสืบเสาะคืออะไรการสืบเสาะคืออะไรคะ เรามาดูกัน เขาบอกว่าเลือกคำตอบไปเติมสิจ๊ะ มีคำตอบให้อยู่2คำตอบนะคะ ในแบบฝึกหัดข้อนี้ ก็มีคำว่าคออำคำตออบตอบคำตอบคออำคำนะ นี่สระอำอยู่ตรงนี้ อันที่สองนี่ยาวๆเนี่ยเขาเขียนว่านออะกอนะวออิทอวิททอทะยออายาสออาสอตอรอการันศาสตร์นักวิทยาศาสตร์ นักวิทยาศาสตร์ให้เลือกสองคำนี้แหละลูก เอาไปเติม เอาไปเติม การสืบเสาะก็ถามนี่ต้องเนี่ยบรรทัดนี้นะคะ ของแม่ครูมีสีแดงๆอยู่นี่ การสืบเสาะเป็นการค้นหาจุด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 ค้นหาอะไรติ๊กตอกติ๊กตอกห้ามดู ค้นหาอะไรเอ่ย ระหว่างค้นหาวิทยาศาสตร์กับค้นหาคำตอบ หาอะไรคะ ติ๊กตอกติ๊กตอกค้นหาตึ๊ด คออำ คำตออบตอบค้นหาคำตอบลูกเขียนตัวนี้เลยค่ะคออำคำตอบตอบเอาเขียนเลยนะคะ เขียนเลยคออำคำตออบตอบใครเขียนไม่ได้ให้ดูข้างบนนี่มีอยู่แล้วเอานิ้วชี้ไว้แล้วเขียนเลยค่ะคำตอบหรือ คอวออามอ ควานรออูรูรู ไม้โท รู้การสืบเสาะก็คือการค้นหาคำตอบ หรือการหาความรู้นั่นเอง ตอบยังคะ โอเค เสร็จแล้วเก่งมากค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูค่อยฝึกเขียนง่ายๆ เพราะภาษาไทยเราเรียนมาเยอะแล้วใช่ไหมคะโอเค เตรียมดินสอให้พร้อม เขาบอกว่าเขียนเป็น เขาให้เขียนคำว่า กออารอการสออือบอสืบสออสออ่านว่าการสืบเสาะการแม่ครูเขียนให้ลูกแล้ว ของลูกไม่มีตรงนี้ลูกจะต้องเขียนเองกออารอการสีม่วงเนี่ยลูกอ่านว่าการสอเสือสระอือบอใบไม้อ่านว่าสืบสอเสือสระอเออาอะอ่านว่าสระอสออสออ่านว่าการสืบเสาะเขียนเหมือนข้างบนนี่ ลอกไปเลย ลอกตามไปเลย การสืบเสาะสองเที่ยวนะคะ การสืบเสาะแล้วก็การสืบเสาะอีกครั้งหนึ่ง อย่าลืมอ่านให้ได้ด้วยนะคะ เขียนเสร็จแล้วฝึกอ่านด้วย วันนี้ มีแค่นี้เองสั้นๆโอเคนะคะ เด็กๆทำให้เสร็จหลังจากนี้ไป เราจะไปพบกับการทดลองแสนสนุกกันแล้ว เตรียมตัวให้พร้อมเจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ